วิชาการจัดการนวัตกรรมและสารสนเทศ หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา สอนโดยดรจิตติมาศรีประชาวงศ์ผมนาย Kris Weerapalaphon Kaewklang แนะนำการใช้ระบบสืบค้นข้อมูลสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีหอสมุดกลางดังต่อไปนี้นะครับ กรณีการสืบค้นงานวิทยานิพนธ์ใช้อ้างอิงเพื่อทำทำสารนักศึกษาดูด้านซ้ายมือของเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ และตรงด้านบนก็จะมีไฟล์ Edit View Favorites Tools แล้วก็ Help ซึ่งในกรณีถ้าไม่มีก็ให้นักศึกษาคลิกถูกเพื่อจะเลือกขึ้นมาแต่กรณีนี้ถูกเลือกใช้แล้วนะครับให้นักศึกษาไปที่เมนู Tool นะครับ เลือกไปคำสั่งสุดท้ายเลย ก็จะพบว่า Internet Option ในครั้ง เมนูที่โชว์ขึ้นมานะครับนักศึกษาก็จะพบว่าเป็นเมนู Internet Option ในกรณีนี้ให้นักศึกษาเลือกไปที่คำสั่ง Connection นะครับ ก็จะมีshortcut เข้าสู่การเซตระบบในครั้งนี้ก็ให้นักศึกษาคลิกไปที่ LAN Setting หนึ่งครั้งครับ เมื่อคลิกหนึ่งครั้งก็จะพบเป็นเมนู shortcut ขึ้นมา ชื่อเมนู Local Area Network LAN Setting นะครับ ด้านให้นักศึกษามองที่ด้านซ้ายมือก็จะมีคำสั่ง ก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมเพื่อให้คลิกเครื่องหมายถูกเพื่อจะเข้าสู่ระบบ Address นะครับนักศึกษาคลิกไปที่คำสั่ง Use a proxy server for your LAN หนึ่งครั้งนะครับ เครื่องหมายถูกนักศึกษาจะพบว่าคำสั่งที่ address แล้วก็ port จะโชว์ขึ้นมาเป็นสีขาวเพื่อสามารถคีย์ข้อมูลได้นะครับ ในกรณีนี้ถูกคีย์ไว้แล้ว เป็นคีย์คำสั่ง proxy dot sru dot ac dot th นะครับ ที่ port ก็ที่ถูกต้องจะต้องเป็นตัวเลข แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เมื่อพบเช่นนี้ก็หมายความว่าสามารถที่จะเข้าไปสู่ระบบงานสารสนเทศของหอสมุดกลางได้ก็คลิกหนึ่งครั้งครับ เมื่อคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็คลิกครั้งที่สองเพื่อจะรับค่าของ Internet Option นั้นก็จะพบว่าเข้าสู่ระบบ Proxy ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ ให้นักศึกษาคลิกเพื่อรับค่า Refresh ที่ เอฟ ห้า ก็จะโชว์เป็น shortcut ขึ้นมาเป็น Windows Security ในการเข้าสู่ระบบ Proxy ของมหาวิทยาลัยนะครับ ในช่องนี้ให้นักศึกษาคีย์ข้อมูล นักศึกษาที่มีรหัสประจำตัว ก็ให้ใส่รหัสประจำตัวนักศึกษาไปได้เลยนะครับ ครับแล้วก็เมื่อคีย์ได้ก็กดคำสั่งโอเค นั้น แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ถูกเซต ว่าให้เข้าหน้าแรกที่ Google ก็สามารถก็นี้หรือว่าเราก็ไปคลิก เข้าสู่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เข้าสู่ระบบของมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เราจะใช้งานหอสมุดกลางให้นักศึกษาคลิกไปที่ บริการห้องสมุดและ ห้องสมุดกลางคลิกนะครับ เมื่อคลิก หนึ่งครั้งก็จะโชว์เป็นหน้าสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยนะครับเป็น ของหอสมุดกลาง เพื่อความสะดวกให้นักศึกษาคลิก คำสั่งเพื่อขยายให้เต็มหน้าจอเพื่อจะดูได้นะครับนักศึกษาจะค้นคว้าให้นักศึกษาเลื่อนเมาส์นะครับคลิกลงไป จะพบว่า งานบริการสืบค้นฐานข้อมูลนะครับก็จะมี มีรายการสามารถจะค้นได้ทั้ง ฐานข้อมูล งานวิจัยภาษาอังกฤษหรืองานวิจัยต่างประเทศงานวิจัยภาษาไทยของ งานวิจัยภายในประเทศนะครับนักศึกษา ทดสอบที่จะใช้งานที่ เอ ซี เอ็ม Digital Library นะครับเมื่อทดสอบใช้งานก็ให้นักศึกษาคลิกไป เพื่อจะค้นหางานวิจัยในต่างประเทศ หนึ่งครั้งครับ ข้อมูลก็จะโชว์เป็น หน้าของ เอ ซี เอ็ม Digital Library นักศึกษาคลิก เพื่อขยายหน้าจอให้เต็มนะครับแล้วก็ด้านขวามือที่เป็น Sign in และว่า Sign up นั้นก็จะโชว์ช่องว่างอยู่ ก็คือ Instruction Innovation นะครับ เมื่อพบแล้วให้นักศึกษาคลิก Search เพื่อจะเข้าสู่ระบบ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นงานวิจัย จะมี งานวิจัย หลายๆงานวิจัย สามารถที่จะเลือกค้นให้ตรงกับงานวิจัยที่นักศึกษาต้องการ เป็น งานวิจัยอ้างอิงก็จะมี พี ดี เอฟ ติดอยู่นะครับนักศึกษาก็จะพบว่าจะมี พี ดี เอฟ อยู่นักศึกษาสามารถ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็จะเพื่อจะได้งานวิจัยที่นักศึกษาสนใจ ไฟล์ พี ดี เอฟ โชว์ขึ้นมานะครับก็จะเป็น ไฟล์ พี ดี เอฟ ของ Abstract งานวิจัย ในการสืบค้นต่างประเทศที่นักศึกษาได้ เมื่องานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ตรงกับข้อมูลอ้างอิงที่จะใช้ทำสารนิพนธ์หรือวิทยานิพนธ์นั้นให้นักศึกษาที่จะ เซฟนะครับ save Copy เพื่อไปเก็บไว้ในฐานข้อมูลนักศึกษาเอง ดังนั้น หลังจากนั้นนักศึกษาก็ ค้นคว้าใน shortcut อื่นๆต่อไป ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยภาษาไทยในประเทศไทย งานวิจัยในต่างประเทศก็ค้นได้ที่หอสมุดกลางแห่งนี้นะครับ นี้เป็นการสิ้นสุดขั้นตอนการสืบค้นเพื่อเข้าไปใช้งานสำนักวิทยาบริการเทคโนโลยีหอสมุดกลาง สุดท้ายนี้ก่อนที่นักศึกษาจะเลิก ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ นักศึกษาก็ควรที่จะยกเลิกการใช้คำสั่ง proxy dot sru dot ac dot th ทุกครั้ง นั้นก็ขอจบการนำเสนอในครั้งนี้ สวัสดีครับ